พระวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาตอนปลายโดยแท้มีรูปทรงหลังคาเป็นฐานวิหารอ่อนโค้งรูปสำเภาไม่สูงมากนัก เป็นหลังคาลดสองชั้นต่อด้วยปีกนกด้านละสองแถบมีเก้าห้องเจาะช่องหน้าต่างด้านละเจ็ดบานด้านหน้าเจาะเป็นประตูทางเข้าประตูเขียนลายรดน้ำลายพุ่มทรงข้าวบิน สร้างในรัชสมัยพระเจ้าท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นพุทธศิลป์สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายวิหารก่ออิฐถือปูนเครื่องบนไม้หลังคาฐานอ่อนโค้งสำเภา วัดป่าโมกวรวิหารภายในวัดแห่งนี้มีพระพุทธไสยาสน์งดงามมากองค์หนึ่งของเมืองไทยองค์พระก่ออิฐถือปูนปิดทองมีความยาวจากพระเมาลีถึงปลายพระบาทยี่สิบสองเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยมีประวัติความเป็นมา เล่าขานกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำมาจมอยู่หน้าวัด ราษฎรบวงสรวงแล้วชักลากขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ต่อมากระแสน้ำเซาะเข้ามาใกล้พระวิหาร สมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่สามโปรดเกล้าให้พระยาราชสงครามเป็นแม่กองงานจัดการชะลอลากให้ห่างจากแม่น้ำเดิมและมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเสด็จมาควบคุมการชะลอองค์พระให้พ้นจากกระแสน้ำเซาะตลิ่งพังเพื่อนำไปไว้ที่วิหารใหม่ โดยที่วัดตลาดห่างจากฝั่งแม่น้ำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร จึงโปรดให้รวมวัดตลาดกับวัดชีปะขาวเป็นวัดเดียวกัน พระราชทานนามว่าวัดป่าโมก เพราะบริเวณนั้นมีต้นโมกมากมาย ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนที่จะยกทัพไปรบกับพระมหาอุปราชได้เสด็จมาชุมนุมพลและถวายสักการะบูชาพระพุทธรูปองค์นี้ด้วย พระศรีสรรเพชญ์ที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันสูงยิ่งคณะสงฆ์วัดป่าโมกวรวิหารและประชาชนได้พร้อมใจกันจัดสร้างพระบรมรูปของพระองค์ท่านไว้เป็นที่สักการะบูชาเมื่อวันพุธที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีจอ สถานที่เททองหล่อหลังพระอุโบสถวัดป่าโมกวรวิหาร สมัยพระราชสุธรรมาภรณ์ วิวัฒถิตเปโม เป็นเจ้าอาวาส ลุศักราชได้หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดปีมะเสงสัปปตศก พุทธศักราชสองพันสองร้อยหกสิบเก้าน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะตลิ่งหน้าวัดป่าโมกเดิมพังใกล้วิหารที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ประมาณสักหนึ่งปีวิหารพระพุทธไสยาสน์เห็นจะพังลงน้ำเสียแล้วพระมหาสุวรรณโชติเจ้าอธิการวัดป่าโมกได้เข้าพบพระยาราชสงครามปานครั้งดำรงฐานันดรศักดิ์พระราชสงครามแจ้งความเรื่องน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะตลิ่งพังพระยาราชสงครามได้ฟังดังนั้นจึงเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลสมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงทราบเหตุแห่งพระพุทธไสยาสน์นั้นทุกประการ ต่อมาได้ทรงกรุณาโปรดให้พระยาราชสงครามเป็นแม่กองชักชะลอพระพุทธไสยาสน์ให้พ้นจากอุทกอันตรายเมื่อปีศักราช หนึ่งพันแปดสิบแปด พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ มาสถิตณวัดใต้หรือวัดตลาดคือวัดป่าโมกวรวิหารปัจจุบันนี้ห่างจากวัดป่าโมกเดิมสิบเส้นเศษใช้เวลาในการชักชะลอห้าเดือนแล้วทรงกรุณาโปรดให้สร้างวิหารการประเรียนโรงอุโบสถพระเจดีย์กุฏิศาลากำแพงหอไตรฉนวนห้าสิบสี่ห้องหลังคามุงกระเบื้องส้วมฐานสะพานและบันไดห้าปีจึงแล้วเสร็จยังไม่ได้ฉลองสมเด็จพระเจ้าท้ายสระประชวรและสวรรคต คุณปราโมทพระอบทิพย์พร้อมด้วยภรรยาบุตรมีศรัทธาปสาทะสร้างสถานที่ประทับนี้ถวายสมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสิบปีกุล และน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงพระเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้อีกโสดหนึ่งพระยาราชสงคราม ปาน ผู้ขันอาสาเป็นแม่กองชะลอพระพุทธไสยาสน์พระนอน จากวัดป่าโมกเดิมมาสถิตณวัดใต้หรือวัดตลาดคือวัดป่าโมกวรวิหารปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อให้พ้นจากอุทกอันตรายเป็นระยะทาง สิบ เส้นเศษ ใช้เวลาในการชะลอ ห้า เดือนในระหว่างการชะลอลาก ถ้าพระพุทธไสยาสน์เกิดความเสียหายขอถวายชีวิตทางวัดป่าโมกวรวิหารโดยมีพระราชสุธรรมาภรณ์วิวัฒถิตเปโมเจ้าอาวาสสำนึกในความเสียสละเวลาและชีวิตเสี่ยงในการนี้จึงได้พร้อมใจกันสร้างรูปหล่อนี้ไว้เป็นที่ระลึกสักการะเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรมเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง ปีชวด เวลา เก้านาฬิกา เก้านาที และได้เชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่นนี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แรมเก้าค่ำเดือนสี่ ปีชวด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยพระภิกษุสามเณรศิษย์วัดป่าโมกวรวิหารร่วมพลังกันขออนุโมทนามณฑปก่อด้วยอิฐฉาบปูนหน้าบันมีลวดลายปูนปั้นรอบมณฑปภายในมณฑปประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอยสลักด้วยหิน พระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระวิหารพระพุทธไสยาสน์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีขนาดห้าห้องหลังคาลดหลั่นสองชั้นหน้าพระอุโบสถใต้หน้าบันมีหลังคาคลุมแบบจันหับมีประตูทางเข้าสองประตูหน้าต่างด้านละสามบานเขียนลายรดน้ำส่วนรอบนอกพระอุโบสถมีใบเสมาเป็นของเก่าในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นหินชนวนตั้งอยู่บนฐานดอกบัวและฐานสิงห์ในสมัยอยุธยาตอนปลายเรียกว่าเสมานั่งแท่น วิหารเขียนมีขนาดเจ็ดห้องหลังคาลดสองชั้นใต้หน้าบันด้านหน้าปิดผนังทึบมีเสาแบนหรือเสาอิงสองต้นมีหลังคาคลุมลดลงมารองรับด้วยเสาสี่ต้นที่เรียกว่าจันหับผนังรอบวิหารมีเสาอิงประดับระหว่างประตูหน้าต่างบัวหัวเสาเป็นบัวจงกลปูนปั้นสันนิษฐานว่าเดิมเป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าท้ายสระในคราวเสด็จชะลอพระพุทธไสยาสน์ เจ้าแม่ช่อมะขาม คนงามใจกล้าอำเภอป่าโมก สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นมิตรคู่ใจของนายขนมต้มผู้สร้างตำนานนักมวยไทย คราวพม่ายกกองทัพผ่านป่าโมกไปตีกรุงศรีอยุธยาแม่ช่อมะขามนายขนมต้มเป็นผู้นำประชาชนสู้รบกับทัพพม่าจนตัวตาย สละชีพเพื่อรักษาชาติสมกับเป็น วีระไทยใจกล้าของชาวป่าโมก พระปาโมกข์มุนี วิวัฒถิตะเปโม เจ้าอาวาสวัดป่าโมกวรวิหารเป็นผู้นำหล่อรูปเจ้าแม่ช่อมะขามเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบแปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดแรมเก้าค่ำเดือนเจ็ด ปีขานเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นสองพัน บาทถ้วนไว้เป็นอนุสรณ์ของชาวป่าโมก ข้อมูลจากวัดป่าโมกวรวิหาร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดสำนักงานจังหวัดอ่างทอง